ไม่ที่แรกนึกว่าจะไม่ได้แชมป์นะว่ากูจะไหวไหมเนี่ยมันเกมมันโหดจังวะเนี่ย
ผมคิดว่าจะตกตั้งแต่รอบคัดภาคแล้ว
นักกีฬาต้องมีความรับผิดชอบครับ original ครับรุ่นนี้ห้าปีตั้งแต่รุ่นเดอะรุ่นแรกเลย
ถ้าไม่มีโค้ชบาสก็ไม่มีแชมป์ เจ็ด HD หรอก
เดี๋ยวนี้นะครับเราจะพาไปบุกรังเหย้ากับทีมแชมป์บาสเกตบอล สามคูณสาม แชมป์กีฬา เจ็ด HD สองพันยี่สิบห้า กับโรงเรียน
ท่าข้ามพิทยาคม
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับโค้ชโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนท่าข้ามนะครับ
สวัสดีครับผมโค้ชพี่บาสครับนายชลัดนาคศิลป์ครับผู้ฝึกสอนโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชลบุรีครับ
ก็อยากให้โค้ชเนี่ยพาไปดูหน่อยการฝึกซ้อมของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรบกวนโค้ชพาไปดูหน่อยครับ
ได้ครับไปเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สุนิสาพัฒน์คอนโดครับเป็นหอพักของผมเองเราเป็นเจ้าของเองเราดูแลเองเป็นจุดเริ่มต้นของการทำทีมบาสคืองบประมาณจากตรงนี้ครับทำทีม support เด็ก
ๆมีทั้งหมดกี่คนนะครับ
ตอนนี้ในปัจจุบันมีสี่สิบคนครับผมตั้งแต่สิบสี่ สิบหก สิบแปดดูแลหมดเลยครับเราเหมือนพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเลยครับเราดูแลทั้งหมดตั้งแต่การเป็นอยู่ตื่นเช้ามาระเบียบวินัยเป็นยังไงทำกับข้าวให้เขากินเด็กต้องหุงข้าวเองไหมตื่นนอนเราก็ต้องขับรถหกล้อไปส่งเด็กไปเรียนเพราะที่นี่กับที่โรงเรียนห่างกันเจ็ดสิบโลครับคันนี้เลยครับน้องบัวขาวไปส่งเด็กไปเรียนทุกวันครับ
นี่เป็นไงออโต้นะ
อ่า
โต้ลงมาก่อนไปได้ไปได้ไปได้โอเค
สามปีแล้วเนาะอันนี้เด็กนั่งไปเรียนสี่สิบคนทุกวันครับคันนี้
และการเรียนเด็กๆเป็นไงบ้างครับโค้ช
ก็ดีครับเพราะว่าต้องต้องเรียนด้วยแล้วก็เด็กห้ามเกรดต่ำกว่า สองจุดห้า เล่นบาสอย่างเดียวไม่ได้ครับนักกีฬาต้องมีความรับผิดชอบครับ
โค้ชครับเล่าถึงเรื่องห้องนอนน้องๆหน่อยครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องชุดเล็กครับห้องเด็กห้าสอง ห้าสามอะไรเงี้ยครับเด็กสิบสี่ สิบห้าปีครับอันนี้ห้องชุดใหญ่ครับ
นี่คือห้องที่แชมป์บาสเกตบอลสามคูณสาม
ใช่ครับใช่ครับนอนห้องนี้กันครับบอยนอนข้างบนครับเตียตีโตซีโตนอนข้างบนตีนอนข้างล่างครับนี่ครับน้องกรเตียนเดี่ยว
โอ้เอาแล้วเราไปนอนเตียงพี่เขาทำไมอ่ะ
นอนด้วยกันครับนอนด้วย
นอนด้วยกันคิดว่าเขาเหมาะสมไหมกับตำแหน่งนี้
เหมาะสมครับทำได้ทุกอย่างครับครบเครื่องครับทั้งข้ามทั้งยิงทั้งคุมเกมป้องกันทำได้ทุกอย่างอยู่ที่นี่มาสี่ปีครึ่งก็มีความสุขครับอยู่กันแบบครอบครัวดูแลกันทุกอย่าง
มีอะไรอยากฝากบอกโค้ชบาส
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ดูแลพวกผมไม่มีโค้ชบาสก็ไม่มีแชมป์ เจ็ด HD
ผมคิดว่าจะตกตั้งแต่รอบคัดภาคแล้ว
เจอตึงมาตลอดทั้งสายตั้งแต่รอบภาค
ต่อไปเป็นห้องไหนดีครับ
ก็เป็นห้องล็อกเกอร์ครับห้องเก็บเสื้อผ้าเด็กๆครับเสื้อผ้าแข่งครับชุดแข่งไว้นี่หมดเลยไม่เคยผลิตชุดแข่งขันหรือแจกใครเลยชุดแรกของที่ใส่นามโรงเรียนท่าข้ามเลยครับได้เหรียญเงินกีฬากรมรักษาแล้วก็เสื้อสีดำนี่ครับที่ใส่รอบชิงชนะเลิศ
ชุดแชมป์ของจริง
ชุดแชมป์ของจริงครับและชุดส้มที่เราเห็นแข่งขันนะครับเนี่ยครับขาดหมดแล้วไม่เคยแจก original รุ่นนี้ห้าปีตั้งแต่รุ่นเดอะรุ่นแรกเลยครับ
นี่แข่งเสร็จเมื่อวานเลยป่ะครับอันนี้น่าจะเป็นอาร์ตี้นะที่ดู
ใช่ครับอาร์ตี้
จำจำกินได้จำกินได้นี่น่าจะเป็นอาร์ตี้ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องเก็บถ้วยแชมป์นะครับและเราก็อยู่กับ เอ็ม วี พี ของการแข่งขันในการนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อน้องกันครับ เอ็ม วี พี ครับรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับแบบมันไม่ค่อยมีรายการแบบนี้เข้ามาครับ
พูดถึงถ้วยแชมป์กีฬา เจ็ด HD หน่อยครับโค้ชเป็นไงบ้างถ้วยนี้
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับเพราะว่าเป็นบาสสมัยแรกเนาะที่จัดการแข่งขันครั้งแรกแล้วก็เขาจัดได้ยิ่งใหญ่มากชื่นชมช่อง เจ็ด HD มากๆครับที่ทำให้เยาวชนเนี่ยได้แสดงศักยภาพส่งเสริมเยาวชนในประเทศไทยอย่างดีครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงกองเชียร์บ้างครับ
ขอบคุณ ทุกคนนะครับทั้งในและนอกสนามนะครับทุกทีมที่เชียร์เราขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับแล้วก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนต่างๆนะครับหวังว่าปีหน้าเราจะป้องกันแชมป์เพราะว่าถ้วยใบนี้แชมป์สามสมัยถึงจะได้ถ้วยใบนี้ตอนนั้นเราได้หนึ่งละเรานับหนึ่งละเราจะนับสองและนับสามต่อไป
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆแชมป์กีฬา Ch7HD สองพันยี่สิบห้า นะครับกับน้องๆโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เราได้แชมป์มาหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากเลยครับผมที่ได้แชมป์มาครับทำเต็มที่กันแล้วครับผมเพื่อนๆพี่ๆช่วยกันครับแล้วได้แชมป์มาก็ภูมิใจมากครับ
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับได้กับหอม้ามาขิงเพื่อนครับไม่ที่แรกนึกว่าจะไม่ได้แชมป์นะว่ากูจะไหวไหมเนี่ยมันเกมมันโหดจังวะ
เหนื่อยครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้แชมป์มาครับ
ปีหน้าคงรักษาแชมป์
ตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามคนที่จะได้เล่นต่อในปีหน้ามีใครกันบ้างครับ อ่าเหลือสามคนมีอะไรอยากจะฝากน้องๆในปีหน้าบ้าง
สู้ๆครับทำให้เต็มที่เหมือนเดิมครับอย่าประมาททีมอื่นเขาครับเราเป็นแชมป์ครับ
ไม่รู้ว่าจะไหวไหมครับผมว่าปีหน้าทีมอื่นเขาก็มากันเยอะครับ
พยายามให้เต็มที่ครับก็ต้องรักษาแชมป์ให้ได้ครับ
เจอได้ครับ เจอได้หมดครับ
ตั้งใจซ้อมกันมาเยอะๆนะครับ
ปีหน้าก็ฝากเชียร์น้องๆด้วยนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับพวกนี้
ก็วันนี้ก็นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ให้มาเยี่ยมแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วก็แสดงความยินดีด้วยที่เป็นแชมป์ในปีแรกนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับปีหน้าด้วยที่จะต้องป้องกันแชมป์เนาะซึ่งตอนนี้นะครับนอกจากบาสเกตบอลแล้วเนี่ยเราก็ยังมีหลายชนิดกีฬานะครับปีนี้เรามีถึงสี่ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลนะครับตะกร้อแล้วก็ฟุตบอลด้วยยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้พวกเราโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมลาไปก่อนสวัสดีครับ